สวัสดีครับ วันนี้ก็เมนู นะฮะหมูกรอบนะครับ หลังจากได้หมูกรอบมาแล้วนะครับ ก็จะผัด คะน้าหมูกรอบนะครับ น้ำมันหอยนะครับซีอิ๊ว น้ำตาลนะครับพริกกระเทียมนะฮะหมูกรอบแล้วก็ผักคะน้านะครับ น้ำซุปนิดหน่อยนะฮะ ตั้งกระทะแล้วนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ปิดไม่ได้นะครับ นี่ครับเต้าเจี้ยวฮะ เร่งไฟเลยครับ ที่จริงจะทำเป็นไฟแดงก็ได้นะครับ แต่กลัวไฟไหม้บ้านนะครับ นะครับวันนี้นะฮะทำหมูกรอบเองนะฮะ คะน้าในตลาดมานะครับ วันนี้ ยอด ลองไปทำกันดูที่บ้านนะฮะ ครับ ไฟแรงๆเลยครับ ค้างๆอยู่นะฮะ สุดยอด นี่ครับ ช่วงโควิดนะฮะไม่ได้ไปไหนนะฮะ ทำกับข้าวกันอยู่ลองดูที่บ้านนะครับ หน้าหมูกรอบนะฮะ ไม่ต้องผัดนานนะฮะ ครึ่งสุกครึ่งดิบนะวันนี้ หมูกรอบนะครับ ไม่ต้องผัดนานนะครับ เดี๋ยวผักจะเละนะฮะกินแบบกรอบๆนะฮะ เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ คะน้าหมูกรอบนะฮะ ง่ายๆลองไปทำกันดูที่บ้านนะครับ นี่ครับนี่ยังไม่ได้ทอดรอบสองนะฮะ นี่ก็ทอดอยู่นะฮะ เบาไฟเลยครับ ปั๊บ นะฮะ คะน้าหมูกรอบ มองมุมไหนก็สวยนะครับ พริกไทยหน่อยนะฮะ ลองไปทำกันดูที่บ้านนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อร่อยนะฮะ คะน้าหมูกรอบนะครับทำเองนะครับ สวัสดีครับ